ทุกคนครับ สวัสดี วันนี้อยู่ผมแคทกราฟี่นะ Galaxy Cat จากช่อง Cat Room และถ้าเสียงแปลกไปก็ขออภัยด้วย เนื่องจากไมค์หูฟังผมเสีย ก็ขอโทษ และวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสู้บอสเทนงูแบบง่ายๆ แล้วก็มี moveset ของบอสตัวสุดท้าย อาวุธหลักของเราในการสู้เทนงูนี้ก็คือดาบนี้ ดาบนี้มีความสามารถในการเมื่อเราฆ่าศัตรูได้ มันจะส่งวิญญาณออกมา และโจมตี monster รอบๆ และหินของที่เทนงูเรียกออกมานั้นนับเป็น monster เพราะฉะนั้นเราก็สามารถฆ่าหินเพื่อฆ่าเทนงูได้นั่นเอง ก็ขอให้รับชมอย่างสนุกนะครับ และท้ายคลิปมีเว็บอย่าลืมกันนะ เผื่อทุกคนคิดว่าผมกระจอก เดี๋ยวผมจะลองสู้บอสเทนงูแบบไม่มีดาบอันนี้ดูนะครับ ก็ขอให้รับชมเหมือนเดิม ทุกคนผมรู้สึกการตัวเองแล้ว นั่นแหละ ผมสู้ไม่ได้ ผมขอโทษ และช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมอธิบายมุดเฟสนะทุกคน โอเค นี่คือฉากที่ผมไปสู้กับบอสตัวสุดท้าย และผมก็ตายในร่างที่ 4 ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันมีร่างกี่ร่าง แต่ผมไปเจอมาแค่4ร่าง ผมจะอธิบายเกี่ยวกับร่างทุกร่างนะ ร่างที่ 1 จะเป็นการยิงลำแสงต่างๆ เพื่อโจมตีเรา ส่วนร่างที่ 2 นั้นจะเป็นการเรียก monster ของทุกด่านที่เราเคยสู้มา และส่วนร่างที่ 3 จะเป็นการ นับตั้งแต่ เราฆ่าร่างที่ 2 มันได้ มันจะเพิ่มเลือดขึ้นมา เราต้องฆ่าร่างที่ 2 ร่างที่ 2 จะเป็นการแบบโจโจ้เลย มันจะ warp ต่อย warp ต่อยต่อยรัวๆ แล้วก็มีท่า effect skill ในการโจมตีหมู่ไปข้างหน้า และเมื่อเราฆ่าร่างที่ 3 ได้จนเลือดหมดหลอด มันจะเพิ่มเลือดขึ้นมาอีก จนกลายเป็นร่างที่ 4 ร่างที่ผมตาย ร่างนี้จะเป็นแบบต่อสู้แบบตรงกลาง เราสามารถโจมตีได้แค่จุดเดียว แล้วมันจะคอยยิงลำแสง วางระเบิดอะไรอย่างนี้เราเรื่อยๆ แล้วก็ขอโทษที่รบกวน น่าจะหมดแล้ว ก็ โอยาซึมิทุกคน